สวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนชีวิตเรื่องทาทุกคนนะครับ ลูกค้าบอกว่าสวิตช์ตัวนี้มีปัญหานะเป็นสนิมละ นะครับ แล้วทีนี้มันก็ไม่แรงด้วย มันต้องเป็นกับสวิตช์แน่นอน ให้ผมดำเนินการเปลี่ยนสวิตช์ให้ด้วย สวิตช์เป็นสนิมนะครับดูหน่อย อมีการฉีดน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ดีขึ้นนะ บอกว่าเป็นสนิมนะครับเดี๋ยวต้องหมุนน็อตออกมาก่อนนะครับ โอ้มันเป็นสนิมจริงๆนะครับ เนี่ย โอ้โห มิน่าละมันใช้งานไม่ดี สวิตช์นะครับตัวนี้เป็นสนิมเคลอะเลยนะครับนะ หมุนน็อตออกมาดึงออกมาเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้การเลยนะครับแบบนี้ ก็จะเป็นไฟเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง รวมไปถึงไฟอ่อนบ้างนะครับแบบนี้เพราะไฟเข้าไปเต็มที่นะ พอไฟเข้าไม่เต็มที่แล้วก็การอินเวอร์เตอร์แปลงไฟออกมาก็ออกมาได้น้อยก็ ทางโน้นก็น้อยด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูนะเปลี่ยนสวิตช์ดูนะครับ อาการ ไฟออกน้อยนี่มันจะ ใช่กับตัวนี้หรือไม่นะเดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ใส่สวิตช์เข้าไป สามแอมป์สองร้อยห้าสิบโวลต์หกแอมป์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์เขาเนี่ย นะครับนี่ใส่เข้าไปแล้ว ทีนี้การใส่สวิตช์นี่ผมทำแบบนี้นะเพื่อนความจำผมมันไม่ค่อยดี ความจำไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องทำแบบว่าถอด ทีละขานะครับมาใส่สวิตช์ทีละขาละขานะก็เริ่มจากขาที่มีเส้น เส้นสายที่มันยาวก่อนนะ ถอดออกมาแล้วก็บัดกรีทีละขาละขาไปนะ ในความจำไม่ดีถ้าความจำดีถอดออกหมดเลยแล้วค่อยมาต่อเข้าก็ได้นะ แต่ในกรณีผมเนี่ยมันความจำไม่ดี เออความจำไม่ดีมันก็เลยใส่ทีละเส้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับสีก็ตามนี้หากกรณีเพื่อนถอดออกหมดแล้ว แล้วทีนี้งานไม่ได้ต่อเนื่องลืมไปนะครับ สีมันก็ตามนี้เนาะ ในโอดก็อยู่แบบนี้ นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับทีนี้ลูกค้าบอกว่า มันไม่ค่อยแรงมันจริงหรือไม่อย่างไรนะครับหรือว่าใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะแรงเลยมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมหมุนน็อตเข้าไปก่อนนะครับ ดำเนินการ ใส่สวิตช์เข้าไปต่อสายไฟเข้าไปนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรเปิด power supply มา มีไฟเข้าแล้วก็กระพริบ แสดงว่ามีไฟออกแล้วนะมันโดดไหม โดดดีโดดดีก็แรงอยู่นะครับเพื่อนๆแรงอยู่ สายนี้ก็ไม่ได้ขาดเนาะ โอ้แต่ก็อาจจะขาดนะครับนะใกล้จะขาดแล้วนะครับนะการหมุนเนี่ยมันมันทำให้ตัวนี้หมุนตามนะเนี่ยมันต้องเอา เอาคีมมาหมุนเข้าก่อนนะให้มันแน่นๆก่อนนะตรงนี้นะครับให้มันหมุนได้เนี่ยอีกไม่นานมันจะขาดนะเนี่ยนะครับเอามาดูการโดดของไฟก่อนนะครับนะ ไฟเข้านะครับนั่นเห็นไหมเอาดู อ่าโดดดีโดดดี ทีนี้ ตรงไดโอดเป็นยังไงบ้าง เช็คก่อน เช็คให้ลูกค้าหน่อย ไฟมาเลี้ยงวงจรเท่าไหร่นะครับ ผ่านไดโอดแล้วเท่าไหร่ บางทีผมเห็นมีไดโอดเสียด้วยอะไรพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูแรงดันไฟที่เลี้ยงวงจรกันสักหน่อยนะครับ มิเตอร์ค่อนข้างพิการแล้วนะเพื่อน ชี้ไม่สุดละ ตกบ่อยครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวสั่งซื้อใหม่ครับนะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ซื้อเลย เอามาดูกันนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรเท่าไหร่ครับ ไฟที่เข้ามานะครับ ตรงนี้นะ ไฟจากแหล่งจ่ายไฟ นี่นะครับนะ แล้วทีนี้นะครับ ไฟที่ข้ามมา ข้ามไดโอดมาได้เท่าไหร่ ได้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ตกมาก แล้วไฟที่มาจากตัวนี้มันมีไดโอดสองตัวไงเพื่อน มีไดโอดสองตัวนะ ตัวหนึ่งอยู่ทางขั้วลบ ตัวหนึ่งอยู่ทางขั้วบวกนะครับ โอ้ โอ้โอ้ ดิ้นดึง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 เลย ดิ้นแรงเกินไปไหม ดูแรงดันตกค่อมไดโอดนะครับ ราวๆ ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ วัดไดโอดตัวที่อยู่ทางขั้วบวกนะครับ โดยเอาสีแดงอยู่ทางขั้วบวก แล้วก็สีดำ เขาเนี่ย เข้าไปในเครื่องนะครับ แรงดันตกค่อม แบบนี้นะครับ แรงดันตกค่อมไดโอดนะครับ นี่ก็คือตัวที่อยู่ขั้วบวกนะครับ เอาตัวนี้บ้าง ตัวที่อยู่ขั้วลบนะครับ เอาสีดำนะครับ อยู่ทางทางไฟเข้าเนี่ยตรงแจ็คเนี่ยครับ แล้วก็ตัวสีแดงนี่เข้าไปในเครื่องนะครับ โอ้ โอ้ ต่างกันไหมครับเพื่อน ต่างกันนะ เข็มก็ชี้ต่างกันเลย โอ้ แบบนี้ต้องเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ด้วยนะเนี่ย โอ้ดูสิ โอ้โห อ่ะนะครับ ดำเนินไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ด้วยนะครับ ไดโอดตัวนี้ หรือใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับเอาเปลี่ยนไดโอดครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวใส่ไดโอดนะ ไดโอดที่มีแรงดันตกค่อม ดิ้นดึงๆแบบนี้ อ่า จะเป็นปัญหาหรือไม่ จะเป็นสาเหตุ ของการที่ไฟอ่อนหรือไม่ เนื่องจากว่า หากไปใช้กับแบตเตอรี่แล้วเนี่ย ถ้าแรงดันแบตเตอรี่เขาอ่อนลงนะครับ แรงดันที่เข้าไปในเครื่องก็จะอ่อนตามไปด้วยนะ อ่ะ ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดดู มันจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ลองดูซะหน่อย ลองดู ดึงดึงไหม อ่า ไม่ดึงดึงแล้วนะ เห็นไหมครับ นิ่งแล้ว เพื่อนจะสังเกตได้นะครับว่านิ่งแล้วนะครับ ไม่ดึงดึงแล้วนะ อ่า เปลี่ยนไดโอดตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่ามันมีสนิมด้วยไหมนะครับ อ่า สนิมนี้ด้วยนะครับ ตรงแจ็คเนี่ย บางทีก็เป็นสนิมแล้วก็เข้าบังไม่เข้าบังนะไอไฟเนี่ย แต่ว่าตัวนี้มันก็แน่นอยู่นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวบัตรกี้ไม้นะครับ บัตรกี้ไม้ บัตรกี้เข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็นั่นเลย นะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ เสร็จนะครับ จุดนี้น็อตคลายตัว หมุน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  อ่า ก็แน่นแน่นแน่นนะครับ แน่นแล้ว แรงดี โอ้ วาดซะสวยเลย นี่ก็คือไดโอดนะ ไดโอดหนึ่งแอมป์ ตัวนี้เป็นขั้วลบนะ นี่เป็นขั้วบวก ตรงแจ็คนะ ไดโอดสองตัวนี้ป้องกันไฟกับขั้วนะครับ คุณสมบัติของไดโอดเนี่ยก็ป้องกันไฟกับขั้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะลดแรงดันลง ศูนย์จุดหก โวลต์ด้วยนะ ศูนย์จุดหก โวลต์ต่อตัวนะครับ ต่อตัว ก็พอดีตัวซีกนี้นะเขา ลดลงมากเกินนะดิ นะครับ ก็เลยดำเนินการ ถ้าเป็นตัวเขาตัวดำๆเขาก็จะมีแถบขาวๆนี่อยู่นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแคโทด ตัวนี้ก็เป็นอโนด นะครับ นี่สัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเขา นะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ก็เคยเห็นเสื่อมไดโอดเสื่อมก็เป็นไปได้ทั้งสองตัวนะ นะครับ เสื่อม ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าเสื่อมทั้งสองตัวก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ ก็มีหมดนั่นแหละเป็นไปได้หมดเลยนะครับตำแหน่งนี้ บางคนก็ใส่ตัวใหญ่นะ ใส่ตัวบักเอฟเลย เพื่อให้มันทนขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไดโอดหนึ่งแอมป์นะครับช่างวิเรื่องทาก็จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็พูดมายืดยาวแล้ว พบกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไปเลย เฮ็ดอันใหม่ต่อกัน